อวสานบ้านผีสิง
อวสานบ้านผีสิง
ลงเลย
ปิดฉากตำนานปลานิล
หัวใจไวและไว
ปิดตำนานปลานิล
ก็ตามก็เกษียณก็ต้องเหี่ยไปตามอายุ
เบิดประยุทธ์เลยนี่
โอ้ แม่นดีเด้อ เราไปเสียเลย เสียแล้วก็เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
กินข้องเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันแห้งก่อนค่อยล้างใหม่ แห้ง
ช่วงครับดำมันจะออกดำหมดแล้วของมัน
เลย มันจะออกม่วง พอดีเป็นรองพื้นไปเลย บอกว่าเอาสีขาวทับก่อน เป็นอันนั้นรองพื้นไปเลย
คนไม่น่าโศกว่าซั่น นี่นะ น้องน่ะมันมานั่งนั่นมันบอกว่า นั่งโต๊ะประธานน่ะเก่งมันว่าตอนพอไปนั่งโต๊ะใหญ่
ติดขอบกัน
เออ
ทำขอบไปเล่ากัน
พอเขาแล้วเขาแล้ว นี่แหละต่อเลย ที่อยากขึ้นเป็นส่งเราดีๆเราเบิดบ่อยเบิด
โอ้ยเราเบิด
เขียนไปโอเค อ้าวเขียนไป
บ่ต้องอายเด้อจารย์ ที่ว่าเฮ็ดงานเป็นกรรมกรนะ บ่ว่าอาชีพหยังกรรมกรแบกหามสามล้อเป็นครูเป็นหมอ จุดหมายมันก็คือเงินทั้งนั้นแหละ งานหยังที่เฮ็ดแล้วได้เงินน่ะเฮ็ดโลดจารย์ แม้นคนอื่นเขาสิเว้าว่าเป็นงานแบบว่าคนเจาะคนจนก็บ่เป็นหยัง เขาบ่ได้หามาเลี้ยงเฮาเฮาหาเลี้ยงเฮาเอง สิไปใส่ใจเฮ็ดหยัง มันอาจสิได้งอกได้เงินน้อยแต่ก็ค่อยเก็บค่อยหาเดี๋ยวมันก็มีเอง มันบ่มีไผจนตลอดชีวิตดอกจารย์แล้วก็บ่มีไผรวยตลอดชีวิต ชีวิตมันมีขึ้นมีลง ค่อยเก็บค่อยหาเดี๋ยวสักมื้อมันก็สิมีเอง สู้ๆจารย์อาชีพหยังที่ว่าสุจริตเฮ็ดแล้วได้เงินลุยโลดอย่าไปใส่ใจ เพื่อคนข้างหลังเพื่อครอบครัวอย่าไปใส่ใจผู้ใดสิเว้าหยังก็ได้ สู้ๆจารย์